Smiling, smiling, little boy, jumping puppy, puppy world. Well, like a fairy tale comes true.
วันนี้ก็วันที่ สาม ในโซลของบ้านเรา เราก็ plan ว่าเราจะมาใส่ชุดฮันบก เพื่อที่จะเข้าไปในพระราชวังเกียงบกคุงกัน เพราะเขาบอกว่าถ้าใส่ชุดฮันบกเข้าพระราชวังแล้วเนี่ยจะได้เข้าฟรี ส่วนร้านเช่าชุด รอบๆพระราชวังก็มีให้เลือกหลายร้านเลย เราก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบ
นี่นี่คือชุดพี่แฮนนะคะ อันนี้คือชุดพี่แฮน อ่า ได้แล้ว อ๋อ อ๋อ maybe I want just uh, white and then on top with the
Wake up, wake up,
อ้าว
lazy birds. Where is your home?
หล่อๆเลย ดูทำหน้าทำหน้าปากอย่างนี้
มาใส่ให้เขา
Free your right. Polly, Polly, don't say bye. Just turn it up, it makes me smile.
ตอนนี้ก็มาใส่ชุดฮันบกกันแล้วก็จะรู้สึกแปลกๆหน่อยเพราะว่า
감사합니다
มันไม่ใช่ฮาโลวีนอะไรเลย แต่ว่าคนอื่นเขาใส่ชุดธรรมดากัน แต่ก็ยังมีพวกนะที่เขามาใส่ชุดฮันบกกันอยู่ ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปในวะราชวังฮังบังกุกกัน
เคียงบ็อกคุงโอ้ย
นี่
Think of happy days. Still I remember and feel your December. 'Cause I have Mister Wonderful. Hello, hello, little prince. When you walk, I feel like dancing. Well, isn't this wonderful world? Don't be afraid
มาตรงนี้เนี่ย
of yourself.
ก็ถึงพระราชวังเคียงบ็อกคุงแล้วนะคะ กลับวังแล้ว
เข้ามาชั้นที่สองแล้วใช่ไหม
<laughs> พาลูกกลับวังแล้วหลังจากลาคลอดไปสามปีเต็มๆ
Still I remember and feel your
หามาตั้งนานเจอแล้ว
'Cause I have Mister Wonderful. Still I remember and feel your December. 'Cause I found Mister Wonderful. Just
เฮ้ยนุ่มมาก นมนุ่มมากเลย Recommend อันนี้สั่งลาเต้แบบ plain ๆเลยนะ ยังอร่อยอ่ะ อร่อย ชอบมาก
<laughs>
ต้องบอกเหมือนจิบชา จิบชากัน
นี่มันละมุนมากอะ
ดี ดี จริงๆจะบอกว่ามันก็ไม่ได้แพงมากนะ ถ้าเทียบกับย่านฮงแด คืออยู่มาสามวันใช่ป่ะ ลองร้านกาแฟไปสองร้านแถวย่านฮงแด ก็คือแก้วละแบบห้า ห้าพันวอน up อันนี้หกจุดหก หกจุดหก ก็คือหกพันหกร้อยวอน ก็คือถือว่าแบบ เนาะอยู่ใน rate ที่แบบ
อืมอืม
โอเคอยู่อะไม่ได้แพงเกินแบบเวอร์อะไรเงี้ย อืม ไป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 ต่อกัน เฮเดนตลอด
อ้าวเฮเดนอยากกินเนี่ยไหม
อยากกินแล้ว
อ่ะพอลองไปดูซิเอามาให้พี่ด้วยไข่อันนึงกับไอ้ขนมปังแบนๆอันนึงอ่ะ
โอเค อ่ะมามาเฮเดนจะเอาอันนี้ไหมให้ให้เลือกให้เลือก เอาอันนี้เหรออันนี้เขาก็ถามเขาว่ามันคืออะไรอะ
อ๋อขนมปังใช่ไหม What is this?
What is this? อ๋อ honey and cinnamon โอเค
อ๋อ โอเคเอาอันนึง
one
one and then ไข่ไม่เอาใช่ไหม
ข้าว
เผื่อลูกจะกินโอเค
อันนี้ให้ลูกลองท้อง
เอาอันนึงใช่ไหม
อันหนึ่งเนาะ อันหนึ่งเนาะ โอเค อันนี้ได้ อันนี้ค่ะ <laughs> เขาบอกเขาเอาอันนี้
โอเค for you Hayden.
โอเค นกนกมาแย่งเฮเดนกินด้วยนะบอกต้องรีบต้องรีบกินใช่ไหม
Oh no Hayden อร่อยไหมลูก
อร่อยไหม อร่อยไหมเฮเดน ไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้ก็ต้องกินนะ
อ่ะถือแล้ว
อาถือเลยถือเลย ผิดแผนนิดหน่อย เพราะว่าตอนแรกอะที่เรา search คือพระราชวังปิดหกโมง แล้วลูกก็ร้องกินข้าว หิวข้าวเพราะข้าวเที่ยงเราก็แบบยังไม่ได้กินกัน ก็เลยไปกินข้าวเที่ยงตอนประมาณสองสามโมงเนาะ กินเสร็จกว่าจะ move มาได้ก็ประมาณสี่โมง ปรากฏพระราชวังปิดสี่โมงจ้ะ แล้วก็คือแบบ เอ้างงเขาปิดประตูแล้วอะไรเงี้ย ปรากฏว่าคิดว่าน่าจะเป็นหน้าหนาวแหละ คิดไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ไม่รู้เลยนะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อย
อุตส่าห์ search ใน Google ว่าปิดหกโมง
เออ อุตส่าห์ search มาแล้วเรียบร้อยว่าเป็นเวลาอย่างดีว่าเออกินกินข้าวเสร็จมาเดินดูสักสองชั่วโมงแล้วจนถึงปิด แล้วค่อยไป N Seoul Tower ตอนนี้เราก็เลย ตะรึงก็เลยมาเดิน exhibition ฟรี เกาหลีมี exhibition ฟรีเยอะมาก ที่นี่ก็คือเป็นแบบใต้รถไฟฟ้า ก็คือก่อนที่จะลงรถไฟฟ้านะเขาก็จะมี hall แบบให้เดินดูเป็น art exhibition อ่ะ อืม เราก็เลยมาเดิน
Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment. Just stay.
ตอนนี้เราก็เพิ่งลงบัสมาอยู่ N Seoul Station ก็คือ N Seoul Tower ก็ลงมาก็คือเจอวิวนี้เลย Amazing ไหม ก็ตอนนี้เราก็มาถึงนี่นะคะนัมซัน Tower หรือ N Seoul Tower ก็คือเป็นหอสังเกตการณ์ที่ตั้งอยู่บนภูเขานัมซาน
Don't say bye, just turn it up, it makes me smile. I need a little time from you. Still I
ตอนนี้ก็ต่อแถวขึ้นไปข้างบน observation deck
ก็มีแถวอยู่ Sorry.
ดูดูให้นั่นดู
อืม
ก็ตอนนี้เรามาถึงเอ่อ observation deck แล้ว เราไปหาไทยแลนด์กันไป
นี่ไง
นี่ไง Bangkok
Hello, hello, little prince. When you walk, I feel like dancing.
ป๊าป๊าเรามา คล้องกุญแจกัน ถึงที่คล้องกุญแจกันแล้วค่ะ
ไปไปดูที่คล้องกุญแจกันโอ้โห
นี่ไงคล้องกุญแจนี่ไงเต็มเลยเห็นไหมล่ะ
กุญแจเป็นล้าน
Just be true.
โคตรหนักอะ
ก็ใครไม่ได้เตรียมมาก็มีให้กดจ้ะ มีให้กด มี
แต่ซื้อที่นี่ก็เหมือนเหมือนกันดิเราต้องซื้อไม่เหมือน
อ๋อ ใช่เราต้องซื้อไม่เหมือนกันเราก็เลยเตรียมมาเองเลย ก็นี่เราได้อันนี้มาก็เดี๋ยวเราจะคล้องเราเขียนชื่อก่อนแล้วเราคล้องกันโอเคไหม
ทำไมต้องคลองที่เนี่ย
เขาบอกว่าคล้องที่นี่แล้วความรักจะยืนยาวมั้ง
เห็นเขาทำก็ทำกันนะไป
ใช่เห็นเขาทำก็ทำกันก็เขาจะมาล็อกกุญแจกันเพื่อที่จะอยู่กันยาวนาน จะไม่ขาดจากกันหรอก นี่ของใครมาหลุดออกมา โอ๊ย
โอ้ยแตก
หลุดหมดเลย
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 อันนี้ก็แตกหมดแล้ว
เอาตายเอาตายแล้วคือเดี๋ยวนะแต่อันนี้ไม่หลุดอันนี้ไม่หลุดอันอื่นไม่หลุดมีอันนั้นน่ะหลุด
นี่มีนี่หลุดด้วยโอ้ยหลุดเตรียมเลยโอ้นั่งสารความรักพวกนี้
เอาตาย เขียนชื่อเนี่ยโอเคเราจะมาเขียนชื่อกันแล้วนะคะ อ่า โอเค ชื่อกับวันที่เรียบร้อย ของแล้วนะจ๊ะ อึ๊บขอของด้วยนะเต้เดง บ๊ายบาย
Still I remember and seal your December. 'Cause I found Mister Wonderful. Just think of happy days.